แม้ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจะกำชับว่าครูไม่มีอำนาจไม่สามารถลงโทษนักเรียนด้วยการกล้อนผมหรือว่าตัดผมได้แต่นักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ก็ยังถูกตัดผมนะคะทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าครูทำเกินกว่าเหตุและถือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของนักเรียนหรือไม่ค่ะ นี่เป็นคลิปภาพที่ถูกเผยแพร่ผ่านทางทวิตเตอร์ค่ะอ้างว่าเป็นเหตุการณ์ที่ครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ตัดผมนักเรียนที่สนามฟุตบอล ต่อมาโรงเรียนสันป่าตองวิทยาคมยอมรับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียน ครูในชุดลูกเสือตัดผมนักเรียนชั้นม.2 ที่กำลังเข้าแถวเคารพธงชาติ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอน 8 โมงเช้ามีนักเรียนบันทึกภาพและนำไปโพสต์ลงทวิตเตอร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนแถลงข่าวชี้แจงว่าโรงเรียนจริงๆมีคณะกรรมการอยู่ 5 ฝ่าย มีศิษย์เก่ามีผู้ปกครองมาคุยด้วยมีข้อตกลงร่วมกันในการกำหนดเป็นระเบียบทรงผมและยืนยันว่าครูไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุเพราะว่าตักเตือนมาแล้วหลายครั้งค่ะ
พูดในความรู้
กฎทางกระทรวงที่เขาแจ้งมาไม่คิดว่าไม่มีระเบียบให้
ครับผมอันนี้คือเราไม่ได้ลงโทษนะครับ
ต่อไปเราจะ
ผมยืนยันไม่ใช่ลงโทษนะครับเป็นการ ทำความข้อตกลง เนาะตกลงที่เราคุยกันแล้ว
ครับ
เรามีการผ่าภาคีห้าฝ่ายก็ได้นะที่ท่านว่าแล้วก็คุณครูเขาได้เตือนแล้ว
อ่าฮะ
นะครับ
แล้วก็คือเป็นการไม่ใช่กล้อนใช่ไหมคะเป็นการตักเตือน
ไม่ใช่ก้อนครับทำเครื่องหมายนี้หน่อยที่ผมเห็นนะครับผมเห็น
อ๋อเป็นการทำเครื่องหมายใช่ไหมคะ
ครับว่าคุณต้องตัดประมาณนี้นะอันนี้ลงไปนะ
ส่วนครูที่ใช้กรรไกรตัดผมนักเรียนก็ชี้แจงว่าที่ทำไปเพราะว่าต้องการให้นักเรียนมีบุคลิกภาพที่ดีอยู่ในกฎระเบียบไม่ต้องการให้นักเรียนไว้ผมยาวมากเพราะอาจจะทำให้แยกไม่ออกระหว่างนักเรียนหรือบุคคลภายนอกที่แปลกปลอมเข้ามา แล้วก็ยืนยันว่าตัดผมนักเรียนบริเวณท้ายทอยเพื่อทำเป็นสัญลักษณ์เท่านั้นให้นักเรียนกลับไปแก้ไขทรงผมที่บ้านได้ไม่ได้กลั่นแกล้งค่ะ
ซึ่งอันนี้ผมตัดต่ำผมไม่ได้จงใจจะแกล้งกลั่นแกล้งเด็กไม่มีหรอกครับ
อ่าเพียงแต่เป็น
สิ่งที่ผมอยากเห็นคือ
อ่า
เด็กพัฒนาตนเอง
ครับ
พอ รู้แล้วว่าระเบียบเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไปแก้ไขแค่นี้ครับคนเป็นครูอ่ะผมขอแค่นี้
ครับ
ก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีภาพที่ครูฝ่ายปกครองโรงเรียนสุรนารีวิทยา 2 จังหวัดนครราชสีมาใช้กรรไกรกล้อนผมนักเรียนนะคะโดยครูให้เหตุผลว่าต้องการให้นักเรียนมีระเบียบ ต่อมาทางโรงเรียนก็ได้ตักเตือนครูเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการโพสต์ Facebook กำชับว่าไม่มีระเบียบให้ครูลงโทษนักเรียนด้วยการตัดผม และนั่นไม่ใช่การเสริมสร้างระเบียบวินัยให้กับนักเรียน ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิทางร่างกายและจิตใจนะคะ ดังนั้นต้องไม่ลงโทษด้วยการใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นการหยิก ตี ประจาน หรือทำให้เกิดความอับอาย โดยตามระเบียบลงโทษได้ 4 ข้อก็คือว่ากล่าวตักเตือน ทำทันบน ตัดคะแนนความประพฤติ แล้วก็ทำกิจกรรมเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และถ้าหากพบเหตุขอให้แจ้งผ่าน MOE Safety Center 4 ช่องทางด้วยกันนะคะ มีความเห็นมาจากแพทย์หญิงจิราพร อรุณากูล กุมารแพทย์เวชศาสตร์วัยรุ่น และเจ้าของเพจเลี้ยงลูกนอกบ้าน บอกว่ากระทรวงศึกษาธิการควรจะออกกฎระเบียบให้ชัดเจน เพื่อการนำไปปฏิบัติในทิศทางเดียวกัน ขณะที่การลงโทษด้วยการกล้อนผมไม่ใช่วิธีการแก้ไขปัญหาเพื่อให้เกิดระเบียบวินัย
ตัวหมอก็ไม่ได้เห็นด้วยกับกฎแต่หมอก็เข้าใจว่ากระทรวงก็พยายามจะอะลุ่มอล่วยให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นก็คือพยายามจะยุ่งกับเรื่องผมสั้นผมยาวเท่าติ่งหูอะไรของเด็กเนี่ยน้อยลงแต่ว่าจะให้ดีเนี่ยกระทรวงควรจะมีความชัดเจนนะคะไม่ใช่โยนไปให้ว่าเป็นเรื่องของโรงเรียนจะบังคับใช้ คือเรื่องนี้มันควรจะเป็นกฎที่เป็นสากลว่าโรงเรียนควรเลิกยุ่งกับผมของนักเรียนได้แล้วเพราะมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับความสงบเรียบร้อยในโรงเรียนและไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเรียนรู้ของเด็กนะคะนั้นกระทรวงควรจะมีความชัดเจนในตรงนี้ว่าใครที่ยังกล้อนผมเด็กตัดผมเด็กเนี่ยคือการละเมิดสิทธิเด็กคือการละเมิดในเนื้อตัวร่างกายของเด็กซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะงั้นหมอคิดว่ากระทรวงควรจะมีความชัดเจนมากกว่านี้